เอางี้พูดให้ชัดๆเลย
เออ
สมมุติว่าถ้าเกิดว่าลดการจัดเก็บเรื่องกองทุน ลดการจัดเก็บเรื่องของภาษีเนี่ย บางอย่างอาจารย์บอกว่าไอ้ทำมาทำได้ แต่ผลกระทบมันจะมีผลกระทบถ้าไล่เรียงเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่คืออะไรบ้างเอาให้ชัดค่ะ
พูดไงพูดไงแล้วกระทบอ้าวถ้าเกิดว่าคุณถ้าคุณ ถ้าคุณลดภาษีสรรพสามิต
ค่ะ
เงินนำส่งของธุรกิจน้ำมันที่กรมสรรพสามิตจะได้จะลดลง
ค่ะ
ลดลงเท่าไหร่มันก็จะผิดจากงบประมาณรายจ่ายที่ตั้งประมาณการรายได้
ค่ะ
ตรงนั้นจะทำยังไงจะไปกู้เพิ่มไหม
อืม ค่ะ
จะไปกู้แบบไหนอีกเรื่องหนึ่งเพราะมันถ้ามันไม่มีช่องทางอื่นมันอาจจะโถถ้าเกิดจะทำจริงนะ
ค่ะ
จะยอมไหมป่ะ
อาจารย์พูดมาก่อนสิคะจะได้รู้ว่าจะ
ลดภาษีสรรพสามิตมาลงมาลิตรละสามบาทอ่ะขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มจาก
ค่ะ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
ก็ไปโดนอีกอย่างหนึ่งอยู่ดีอ่ะ
อ่ะก็นี่ไงก็ถึงบอกเงินที่มันหาได้เนี่ยมันมีมันมีข้อจำกัดของมันในตัวมันเอง
ค่ะ
งั้นกระทรวงการคลังเขาก็ต้องคิดว่าเออถ้าไม่มีตรงนี้กูจะไปเอาจากตรงไหนมา
ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
มันต้องมีทางออกสิไม่ใช่ว่าเฮ้ยจะทำอะไรก็ทำกันอย่างนั้นมันไม่มันไม่ใช่การบริหารประเทศเรา